คุณคิดว่าคุณไม่ใช่พ่อพระแม่พระที่จะยอมใครง่ายๆเมื่อก่อนนี้ที่คุณยอมคนรักก็เพราะว่าคุณคำนึงถึงสายใยความผูกพันที่มีต่อกัน และคุณบูชาความรักและต้องการให้ความรักยืนยงคงอยู่ตราบนานเท่านานคุณมีมุมมองเชิงบวกต่อความรักความสัมพันธ์โดยไม่ได้เผื่อใจไว้ว่าคนรักจะทำร้ายจิตใจคุณให้ชอกช้ำใจถึงขนาดนี้เมื่อใจน้อยๆของคุณถูกรังแกจนชอกช้ำขนาดนี้แล้วคุณก็จะไม่อยู่เฉยปล่อยให้ใครมาทำคุณได้ง่ายๆ
ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ ถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัว ติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมค่ะคุณผู้ชมคะคอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ 12 ราศีค่ะดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้จึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้วหรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้วชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะแต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะเอาละชาวราศีเมถุนเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเรื่องมีอยู่ว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนบางคนอาจเดินทางมาถึงช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่สุดในชีวิตซึ่งก่อนหน้านี้คุณไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าหากว่าการเปลี่ยนแปลงทำให้ความรักสูญสลายคุณยังทำใจไม่ได้ที่จะเผชิญความสูญเสียแต่พอมาวันนี้อาจเกิดสถานการณ์กดดันบีบคั้นให้คุณต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงซึ่งคุณรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สามารถเป็นไปได้ทั้งสองทางทั้งทางบวกและทางลบหากว่าวันนี้คุณมีจิตใจเข้มแข็งกล้าเผชิญความจริงแม้ว่าความจริงมันจะเจ็บปวดก็ตามแต่ถ้าเป็นไปในทางด้านบวกก็ถือว่าคุณได้ตัดสินใจถูกต้องแล้วเอาล่ะถ้าเวลานี้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงบางทีคุณอาจคิดง่ายๆว่ากล้าเปลี่ยนแปลงไปเถอะดีกว่าย่ำอยู่กับที่เพราะแต่ก่อนนี้การย่ำอยู่กับที่ก็เทียบเท่ากับว่าคุณจมปลักอยู่กับปัญหาไม่จบไม่สิ้นและทุกข์ใจจนถึงที่สุดแล้ววันนี้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นอย่างไรจะร้ายหรือดีคุณต้องกล้าที่จะเผชิญดังนั้นแล้ว ถ้าราศีเมถุนคนใดมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องราวรักสามเศร้าวันนี้คุณอาจมีความเด็ดขาดกับคนรักอาทิคุณต้องการให้คนรักเลือกระหว่างคุณกับมือที่สามขอให้เขาบอกมาเลยว่าเขาจะเลือกใครถ้าคนรักเห็นมือที่สามดีกว่าคุณ คุณก็จะสาปส่งไล่ตะเพิดให้เขาไปอยู่กับมือที่สามซะเพราะคุณไม่ต้องการอยู่ในความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนแต่ถ้าหากว่าคนรักเลือกคุณ คุณก็จะลั่นวาจาเด็ดขาดกับเขาในเมื่อคิดว่าจะอยู่กับคุณก็จงไปเลิกกับมือที่สามซะให้สิ้นซากและถ้าหากว่าคนรักเลือกคุณ คุณจะเป็นโลกทั้งใบให้กับเขาจะคอยเติมเต็มในส่วนที่เขาบกพร่องเพื่อให้ชีวิตคนรักสมบูรณ์แบบและจะทำให้เขามีความสุขที่สุดสมกับที่เขาเลือกคุณ คุณก็คิดไว้แบบนี้นะคะแต่เวลานี้คนรักยังไม่เลือก เขายังคงปล่อยให้มือที่สามเป็นหอกข้างแคร่คอยทิ่มแทงคุณทุกวันทุกวันทุกวันจนทำให้คุณคิดว่ามือที่สามเนี่ยคงต้องมีอะไรดีกว่าคุณถึงได้ดึงใจคนรักให้หลงงมงายจนโงหัวไม่ขึ้นถ้าคนรักอยู่กับมือที่สามโงหัวไม่ขึ้นแบบนี้อาจทำให้ความรักคุณสั่นคลอนจนถึงขั้นล่มสลายก็ได้ฉะนั้นหัวเด็ดตีนขาดอย่างไรคุณจะไม่ปล่อยให้มีมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์แม้เพียงแค่เงาก็ไม่ยอมคุณวางเกณฑ์ไว้เลยว่าถ้าคนรักคิดจะอยู่กับคุณแล้วล่ะก็ต้องไม่มีมือที่สามแม้เป็นเพียงแค่เงาก็ไม่ยอมถ้าราศีเมถุนคนใดไม่พร้อมร้างลาเลิกลาแม้ว่าจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปเด็ดขาดแค่ไหนก็ไม่กลัวมาคอยเลื่อยขาเตียงคุณทุกวี่ทุกวันเมื่อคุณตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าทำกันจนถึงขั้นนี้แล้วคุณก็ชักทนไม่ไหวและคุณคิดว่าคุณไม่ใช่พ่อพระแม่พระที่จะยอมใครง่ายๆเมื่อก่อนนี้ที่คุณยอมคนรักก็เพราะว่าคุณคำนึงถึงสายใยความผูกพันที่มีต่อกัน และคุณบูชาความรักและต้องการให้ความรักยืนยงคงอยู่ตราบนานเท่านานคุณมีมุมมองเชิงบวกต่อความรักความสัมพันธ์โดยไม่ได้เผื่อใจไว้ว่าคนรักจะทำร้ายจิตใจคุณให้ชอกช้ำใจถึงขนาดนี้เมื่อใจน้อยๆของคุณถูกรังแกจนชอกช้ำขนาดนี้แล้วคุณก็จะไม่อยู่เฉยปล่อยให้ใครมาทำคุณได้ง่ายๆดังนั้นแล้วคุณคิดว่านับจากนี้ไปจะไม่เกรงใจเขาจะไม่ยอมเขาอีกแล้วภายในใจลึกๆของคุณเจ็บช้ำน้ำใจมากที่คุณจะต้องมาทำสงครามกับคนที่คุณรักสุดท้ายชาวราศีเมถุน กรณีราศีเมถุนไม่พร้อมร้างลาเลิกลาและต้องการกู้ศักดิ์ศรีตัวเองกลับคืนมาโดยคุณจะย้ำเตือนคนรักว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีค่ามีความหมายแค่ไหนคุณจะขยี้เตือนสติคนรักให้เขาได้รู้ว่ากว่าคุณกับเขาจะรักกันได้มาจนถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายทั้งสองคนเคยผ่านความทุกข์มาด้วยกันและประคับประคองซึ่งกันและกันจนมาถึงวันนี้ได้ดังนั้นแล้วคนรักต้องรีบสำนึกอย่าให้คุณต้องมีมาตรการปลุกจิตสำนึกเขาเพราะมาตรการปลุกจิตสำนึกอาจเป็นสายโหดก็ได้นะคะเพราะการที่คุณจะดึงคนรักกลับคืนมาจะทำหน่อมแนมจะใจอ่อนไม่ได้ราวกับว่าเหมือนคุณต้องสู้ทั้งกับมือที่3และคนรักการที่อาจารย์พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าราศีเมถุนจะไปหาเรื่องมือที่3จะก่อเหตุชุลมุนวุ่นวายหรอกนะคะแต่คุณต้องการแสดงให้คนรักเห็นว่าใครจะทนพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรักได้เท่าคุณมือที่3ถ้ามาตกอยู่ในที่นั่งเช่นเดียวกับคุณเขาจะมีจิตใจเข้มแข็งและจะมีความอดทนเท่าคุณไหมสุดท้ายและท้ายสุดถือได้ว่าราศีเมถุนที่ยังไม่พร้อมร้างลาเลิกลาเดี๋ยวคุณจะสอนคนรักให้รู้อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรถูกอะไรผิดต้องทำให้เขาเข้าใจตรงกับคุณซึ่งก่อนหน้านี้คุณไม่กล้าหือไม่กล้าอือคุณปล่อยให้คนรักทำตามใจตัวเองดังนั้นแล้วจำเป็นต้องสอนเขาให้รู้ถ้าเขาดีมาคุณก็จะดีตอบค่ะแต่ถ้าวันใดเขาร้ายมาคุณก็จะร้ายตอบเช่นกันค่ะเอาละราศีเมถุนคะเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะ Let your friends help you ไพ่ใบนี้มีความหมายว่า ถ้าจะลดการปะทะลดการทะเลาะเบาะแว้งกันก็หาตัวช่วยค่ะพยุงความสัมพันธ์ของคุณเอาไว้จนกว่าคุณกับคนรักจะเข้าใจกันถ้าราศีเมถุนคนใดไม่ทนกับปัญหาทั้งหมดแล้วล่ะก็คุณก็คงตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปนานแล้ววันนี้ก็เหลือเพียงแค่ราศีเมถุนที่ยังไม่ต้องการเลิกก็อาจให้คนข้างๆมาคอยรับฟังความทุกข์ความโศกมาคอยเยียวยาใจคุณและพยายามจะทำให้ทั้งสองคนดีต่อกันเลิกทะเลาะเบาะแว้งกันเอาละราศีเมถุนคะขอให้คุณค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้ไขไปนะคะราศีเมถุนเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าความรักจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีเมถุนในเดือนหน้านะคะ